สวัสดีค่ะนักเรียนคะวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูอนุมาเช่นเดิมค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของโวลต์มิเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับกันค่ะวันนี้นะคะต่อจากครั้งที่แล้วนะคะก็จะเป็น อี พี สอง เรื่องของสเกลหน้าปัดโวลต์มิเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับค่ะเดี๋ยวมาเริ่มต้นเรียนรู้กันเลยค่ะ สำหรับ หน้าปัดนะคะของโวลต์มิเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยตัวสเกลนะคะหรือว่าตัวหน้าปัดที่เราใช้อ่านเนี่ยก็เป็นสเกลเดียวกันนะคะกับไฟฟ้ากระแสตรง นะคะซึ่งวิธีการอ่านก็จะเป็นลักษณะที่เหมือนกันด้วยนะคะแต่จุดสังเกตค่ะมาดูค่ะสำหรับย่านวัดนะคะย่านวัดของไฟฟ้ากระแสสลับนะคะจะเขียนแทนด้วย เอ ซี โวลต์นะคะก็คือไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยจะเขียนแทนด้วย เอ ซี ส่วนแรงดันก็คือโวลต์นะคะส่วนไฟฟ้ากระแสตรงที่เราเรียนกันในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็น ดี ซี โวลต์นะคะจะอยู่คนละฝั่งกันนะคะตรงนี้จะต้องตระหนักเลยค่ะนักเรียนคะถ้า นักเรียนเนี่ยทำการ เอาโวลต์มิเตอร์นะคะไฟฟ้ากระแสตรงไปวัดไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยถ้าเราไม่เปลี่ยนย่านวัด หมายความว่ามัลติมิเตอร์ของเราเนี่ยจะมีปัญหาแน่นอนค่ะอาจจะเกิดความเสียหายได้นะคะตรงนี้ก็เลยจะต้องอา มีความรอบคอบและระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับวงจรไฟฟ้า ที่เราใช้วัดกันนะคะอันนี้เนี่ยเป็นวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับไฟฟ้ากระแสสลับนั่นก็คือไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ตามบ้านเรือนนี่แหละค่ะ ที่เราใช้อยู่ตามบ้านเรือนของเรานะคะก็จะมีแรงดันทั้งหมดสองร้อยยี่สิบโวลต์นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแรงดันที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะถึง ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะทำให้ถึงเสียชีวิตได้ดังนั้นจะต้องมีความรอบคอบระมัดระวังนะคะเพื่อที่จะ เซฟตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองปลอดภัยมากที่สุดด้วยนะคะ สำหรับย่านวัดนะคะทางด้านของไฟฟ้ากระแสสลับนะคะให้เรา เปลี่ยนนะคะ หมุนย่านวัดหมุนสวิตช์ตรงนี้นะคะถ้าต้องการ วัดไฟฟ้ากระแสสลับหรือว่าอาจจะเป็นไฟบ้านนะคะ มาที่ เอ ซี โวลต์นะคะ สำหรับ แรงดันไฟฟ้ากระแสสลับนะคะก็จะมีหน่วยเป็นโวลต์เหมือนกับไฟฟ้ากระแสตรงนะคะรูป คลื่นนะคะของไฟฟ้ากระแส สลับเนี่ยจะเป็นรูปคลื่นไซน์นะคะ แรงดันไฟฟ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันจะไม่เหมือนกับไฟฟ้ากระแสตรง ไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยจะเป็นในลักษณะของลิเนียร์เป็นเส้นตรงนะคะ ไฟฟ้ากระแสตรงกับไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยถ้าเราทำการวัดโดยใช้โวลต์มิเตอร์นะคะ ซึ่งโวลต์มิเตอร์ของเราเนี่ยส่วนมากที่เราใช้งานกันจริงๆจะเป็นเราเรียกอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือมัลติมิเตอร์ ซึ่งสามารถวัดได้ทั้งไฟฟ้ากระแสตรงและไฟฟ้ากระแสสลับ ไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยข้อจำเป็นจริงๆนะคะ แล้วก็ต้องถูกต้องด้วยนั่นก็คือเกี่ยวกับขั้วที่เราวัดนะคะ การเสียบสายของอามิเตอร์จะต้องตรงขั้ว เพราะถ้าผิดขั้วเนี่ยอาจจะทำให้มัลติมิเตอร์ของเราเนี่ยเสียหายได้เช่นกันนะคะ สำหรับไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยสีแดง ก็จะเป็นขั้วบวกนะคะ สีดำก็จะเป็นขั้วลบนะคะ เวลาเราเอาไปวัดเนี่ยของไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยอย่างเช่นพวกแบตเตอรี่ พวกถ่านไฟฉายต่างๆเนี่ยเราก็สามารถ วัดได้นะคะ โดยเอาสีแดงไปวัดกับขั้วบวก สีดำไปวัดกับขั้วลบ อันนี้จะต้องสร้างความตระหนักนะคะนักเรียนคะ ส่วนเรื่องของไฟฟ้ากระแสสลับ เนื่องจากว่าไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยจะเป็นรูปคลื่นไซน์มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะของขั้วไฟฟ้า ดังนั้นจึงมีขั้วไม่แน่นอนนะคะ จึงทำให้ วิธีการในการวัดเนี่ยเราก็ยังต้องสร้างความตระหนักอยู่เหมือนเดิมค่ะ สีแดงนะคะ สีแดงก็ยังเสียบขั้วบวก สีดำก็ยังเสียบขั้วลบเหมือนเดิม แต่ความตระหนักของเราจะอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ที่ย่านวัดนะคะ เราจะต้องปรับ ย่านวัดนะคะ ปรับสวิตช์ตรงนี้ให้มาอยู่ที่ เอ ซี โวลต์นะคะ เพื่อที่จะ ไม่ให้มัลติมิเตอร์เสียหายนั่นเองค่ะ สำหรับการวัดนะคะ วัดแรงดันเนี่ยทั่วๆไปนะคะ ถ้าเราทราบสิ่งที่เราจะวัดว่ามีแรงดันเท่าไหร่ วิธีการตั้งย่านวัดโวลต์มิเตอร์ เราจะต้อง ตั้งให้สูงกว่าสิ่งที่เราวัดเสมอนะคะ อย่างเช่น สมมุติว่าไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ใช่ไหมคะ ไฟฟ้าตามบ้านเรือนเนี่ย สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ ถ้าเราจะวัดเราก็สมควรที่จะวัดที่ อ่ะขออภัยค่ะ เราก็สมควรที่จะตั้งย่านวัดนะคะที่ สองร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพัน โวลต์ ครูขออนุญาตแนะนำนะคะว่าให้เราตั้งที่ หนึ่งพัน โวลต์ ทำไมถึงตั้งไว้ที่ หนึ่งพัน โวลต์ กรณีที่ไฟฟ้า ไหลเกินนั่นเองค่ะ เกิด เกิดสมมุติว่าไฟฟ้าบ้านของนักเรียนเนี่ยมาเกิน สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะคะ เกิดทำงานผิดพลาดขึ้นมามาเกิน สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะคะ เราก็สามารถใช้ โวลต์มิเตอร์ที่เราตั้งค่าไว้ที่ย่านวัด หนึ่งพัน เนี่ยวัดได้นะคะ จะทำให้มัลติมิเตอร์ที่เราใช้งานในการวัดเนี่ยไม่เสียหายนะคะ เราจะต้องตั้งไว้สูงเสมอนะคะ แต่ถ้ากรณีที่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราจะวัดมีแรงดันเท่าไหร่ นะคะ ก็ให้เราตั้งไว้สูงเสมอเช่นเดิมนะคะ ตั้งไว้ให้สูงเสมอ หลังจากนั้นถ้าการวัดของเราแล้วมันยังเข็มไม่ตีนะคะ เข็มไม่ขึ้นก็ให้เราเปลี่ยนลดย่านวัดลงมาเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับตัวอย่างตรงนี้นะคะ มาดูค่ะสำหรับย่านวัดของ เอ ซี โวลต์ หรือว่าไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สิบ นะคะ ห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพัน นะคะ ส่วนสเกลนะคะของหน้าปัดของโวลต์มิเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับหรือว่า เอ ซี โวลต์ ก็เหมือนกันค่ะ สิบ ห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ นะคะ สิบ ห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ เราอ่านตรงตัวเลยนะคะ เราอ่านตรงตัว สมมุติว่าตรงนี้เราตั้งไว้ที่ ย่านวัด สิบ นะคะ เราก็มาอ่านสเกลของมิเตอร์ สิบ กันค่ะ ลองมาดูนะคะ สิบ นะคะ เราตั้งไว้ สิบ นะคะ ปรากฏว่า หน้าปัดของมิเตอร์นะคะ อยู่ที่เท่าไหร่คะ อ่า มา ขอ ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ นั่นก็คือย่านวัดนะคะของโวลต์มิเตอร์เนี่ย เข็มจะตีจาก ซ้ายมือมาขวามือเสมอนะคะ ก็สังเกตเลขศูนย์ด้วยนะคะ เลขศูนย์เนี่ยจะอยู่ซ้ายมือของเรา ศูนย์ แล้วก็อ่านสเกลสิบใช่ไหมคะ สอง สี่ หก แปด สิบ ตรงนี้สอง ตรงนี้สี่ ตรงนี้เท่าไหร่คะ ตรงนี้จะเป็นห้านะคะ ห้า และตรงนี้เป็นหกนะคะ ระหว่างห้ากับหกมีอยู่ห้าขีด หมายความว่าขีดละ ศูนย์จุดสอง นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้า ห้าจุดสอง ห้าจุดสี่ นะคะ ตรงนี้ ห้าจุดหก แต่ตรงนี้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ยังไม่ถึงหก จะนักเรียนเวลาอ่านเนี่ยนักเรียนอาจจะบอกว่า ห้าจุดหก หรืออาจจะเป็น ห้าจุดห้า ก็ได้นะคะ สรุปแล้วก็คืออ่าสำหรับตัวอย่างตัวนี้เนี่ยจะได้เท่ากับอ่านค่าได้เป็น ห้าจุดห้า โวลต์ หรืออาจจะเป็น ห้าจุดหก โวลต์ ก็ได้นะคะนักเรียนสำหรับข้อนี้นะคะ มันจะก้ำกึ่งอยู่นะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ย่านวัดครูได้เปลี่ยนย่านวัดนะคะ มาอยู่ที่ ห้าสิบ โวลต์นะคะ หมายความว่าสเกลสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ โวลต์นะคะ เราก็วิธีการอ่านก็อ่านง่ายๆเลยค่ะ เราก็อ่านนะคะ ตั้งแต่ศูนย์ สเกลศูนย์ถึงห้าสิบค่ะ ศูนย์ถึงห้าสิบนะคะ จุดนี้เป็น สี่สิบ จุดนี้ ห้าสิบ ระหว่าง สี่สิบ ถึง ห้าสิบ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบ ขีดด้วยกันนะคะ หมายความว่าขีดละหนึ่ง มาดูค่ะ สี่สิบ ตรงนี้ก็ สี่สิบ นะคะ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบห้า หมายความว่าตัวอย่างตรงนี้นะคะ ข้อนี้ สเกลของมิเตอร์อ่านค่าได้เท่ากับ สี่สิบห้า โวลต์ค่ะ อ่า มาดูตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ ตัวอย่างต่อไปครูเปลี่ยนย่านวัดมาที่ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ หมายความว่า full scale หรือว่าวัดได้เต็มที่เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ อ่า พอ สองร้อยห้าสิบ โวลต์แล้วนะคะ อ่า พอ สองร้อยห้าสิบ โวลต์แล้ว คราวนี้ นักเรียนคะ เรามาดูค่ะ ก็เป็น ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบ นะคะ พอ ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบ เราก็อ่านตรงๆเลยค่ะ ก็จะเป็น ห้าสิบ ใช่ไหมคะ ตรงนี้ หนึ่งร้อย นะคะ ตรงนี้เท่าไหร่คะ ก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า นะคะ หมายความว่าระหว่าง เจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งร้อย จะมีอยู่ ห้า ขีดด้วยกันนะคะ ตรงนี้นี่จะเป็น อ่า ห้า ขีดนะคะ ตรงนี้ เจ็ดสิบห้า ทำไมถึงเป็น เจ็ดสิบห้า ดูนะคะ ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า อ่า เจ็ดสิบห้า นะคะ อันนี้คืออ่านกรณีของสเกล ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบ นะคะ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้า อ่า พอ แปดสิบห้า คราวนี้ก็อ่านค่าได้สเกลตรงนี้ใช่ไหมคะ เราตั้ง เราตั้งย่านวัดไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ เราจะอ่านค่าได้เท่ากับ แปดสิบห้า โวลต์ค่ะ อ่า แปดสิบห้า โวลต์นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ตรงนี้ตั้งย่านวัดไว้ที่ หนึ่งพัน โวลต์ อ่า ตัวนี้กรณีอย่างเช่นครูวัดไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะ ครูจะตั้งไว้ที่ หนึ่งพัน โวลต์นะคะ อ่า ตั้งไว้สูงก่อนนะคะ เราตั้งไว้สูงก่อนนะคะ หนึ่งพัน โวลต์ แต่ถ้าเรามาดูที่สเกล ไม่มีสเกล หนึ่งพัน มีสเกล สิบ สเกล ห้าสิบ สเกล สองร้อยห้าสิบ นะคะ นั่นก็คือเราจะต้องคูณไปค่ะ สิบ นะคะ ทำยังไงให้ได้ หนึ่งพัน สิบ ก็คูณ หนึ่งร้อย นะคะ ถ้าเราอ่านสเกล สิบ เนี่ย เอาค่าที่อ่านได้คูณกับ หนึ่งร้อย นะคะ ก็จะออกมาเป็นย่านวัด หนึ่งพัน นะคะ ห้าสิบ คูณอะไรให้ได้ หนึ่งพัน นะคะ นั่นก็คือคูณด้วย ยี่สิบ หมายความว่าถ้าเราอ่านสเกล ห้าสิบ เนี่ย เราก็เอาคำตอบที่ได้คูณกับ ยี่สิบ นะคะ ก็จะได้เป็นคำตอบที่ย่านวัด หนึ่งพัน หรือ ถ้าเราอ่านที่ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ คูณ สี่ ค่ะ เท่ากับ หนึ่งพัน ดังนั้น สองร้อยห้าสิบ ตรงนี้ย่านวัด สองร้อยห้าสิบ ค่าที่เราอ่านได้จะต้องคูณ สี่ ด้วย ในที่นี้นะคะ เพื่อความสะดวกของครูนะคะ ครูก็เลยใช้ สองร้อยห้าสิบ ย่านวัด สองร้อยห้าสิบ นะคะ เราจะอ่านได้เท่าไหร่มาดูนะคะ สองร้อยห้าสิบ ตรงนี้ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย จะมีอยู่ทั้งหมด สิบ ขีด หมายความว่าขีดละ ห้า นะคะ ตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ค่ะ ครูอ่านได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ครูก็เอามาคูณกับ สี่ ทำไมถึงคูณกับ สี่ เพราะว่าเราอ่านที่สเกล สองร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ สองร้อยห้าสิบ คูณอะไรให้ได้ หนึ่งพัน นั่นก็คือ สองร้อยห้าสิบ คูณ สี่ พอ สองร้อยห้าสิบ คูณ สี่ นะคะ คำตอบที่ได้เมื่อสักครู่ก็คือ อ่า หนึ่งร้อย ตรงนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เราก็ต้องเอามาคูณ สี่ ด้วย คำตอบที่ได้นั่นก็คือเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คูณ สี่ ก็ได้เท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์นั่นเองค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ด สิบ โวลต์นะคะ นี่ก็คือวิธีการอ่านนะคะ ถ้านักเรียนยังสงสัยก็สามารถทบทวนกลับมาดูวิดีโอซ้ำๆได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เรื่องของการใช้โวลต์มิเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ ก็ได้จบลงแล้ว ในครั้งต่อไปเนี่ยครูก็จะมีการสาธิตนะคะ ในการใช้งานของโวลต์มิเตอร์วัดแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง และวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับมาให้ นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ